สวัสดีนะครับ นี่ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ พาน้องมาออกกล้องหน่อยนะครับ <laughs> ก็ตัวนี้นะครับก็คือ เป็นตัวที่ว่าผมได้ลงคลิปไปบ่อยๆนะครับ แมวทั้งหมดที่ผมได้เลี้ยงนะครับมีอยู่ทั้งหมด สี่ตัว นะครับ ก็คือแต่ละตัวประวัติความเป็นมามันมีทุกตัวนะครับ วันนี้ก็ โอกาสดีนะครับ ก็จะมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังนะครับก็นะครับตัวที่นั่งอยู่กับผมนี้ นะครับ ก็ เป็นตัวที่ผมได้ลงคลิปไปบ่อยๆนั่นเองนะครับก็คือ ในวันนั้นนะครับขณะที่ผมได้เดินลาดตระเวนนะครับ ก็ได้ยินเสียงแมวร้อง ผมก็เดินหาอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็สรุปว่าไปเจอน้องที่ในป่านะครับ ไม่รู้ใครเอาน้องมาทิ้ง ผมก็ได้สันนิษฐานว่านะครับที่ได้เอาน้องมาทิ้งเพราะ หน้าตาน้องก็ไม่ได้สวย นะครับ ก็น้องก็ไม่ได้ น่ารักเหมือนตัวอื่นๆนะครับ เจ้าของก็เลยเอามาทิ้งนะครับ ผมเจอที่ไหนคือผมเก็บที่นั่น นะครับ ทุกชีวิต มีค่าเสมอนะครับก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ก็ น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับที่ผมได้เอาน้องมาเลี้ยงนะครับน้องก็ น่ารักนิสัยดีนะครับ ก็พูดจารู้เรื่องรู้ฟังทุกอย่างนะครับ ก็นะครับก็น้องผมได้ตั้งชื่อ น้องว่าแจ็คนะครับแต่ว่า น้องเป็นตัวเมียนะครับน้องไม่ใช่ตัวผู้แต่แต่ผมตั้งชื่อว่าแจ็คนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสีเหมือนกันเลยนะครับ แต่มาคนละครั้งกันนะครับคือ ในสามจังหวัดคือมันเป็นป่าเขาซะเยอะคือแมวสีนี้พันธุ์นี้ จะมีเยอะนะครับ ดูนะครับมาอยู่กับผมตัวนี้น่าจะสัก สามปีได้แล้วนะครับคือน้องมาอยู่เองนะครับ คือน้อง น่ารักนะครับ ก็คือที่อ้วนนี้ไม่ใช่ว่าน้องท้องอะไรนะครับ ดูนะครับ คือผมฉีดยาคุมให้นะครับก็คือคุมคุมกำเนิดให้น้องอยู่ สอง สองครั้งแล้วนะครับ ก็ทุกตัวนะครับที่อยู่กับผมก็ นิสัยดีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เที่ยวไม่เกเรนะครับคือในสามจังหวัดนะครับ จะมีแมวสีนี้พันธุ์นี้เยอะนะครับ หรือบางคนเรียกว่าแมวป่านั่นเองนะครับ ก็ขณะถ่ายคลิปอยู่นะครับก็มีแขกไม่ได้รับเชิญ มานะครับ สองตัว มาทำไม เออ อืมนะครับ น่าจะจะมาเล่นกับน้องด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอืม อีกตัวหนึ่งนะครับ อืม อ๋อมันมีข้าวอยู่ นะ อย่าไปไอ้นู่นมันตามานี่ อืม มากินข้าวนะครับไม่รู้ไก่ตั้งไว้ให้น่าจะแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็น้องก็ไม่พอใจนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ ก็ คือน้องทุกตัวอาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับใครหลายๆคนนะครับแต่สำหรับผมทุกชีวิต มีค่าเสมอนะครับ ก็นะครับก็ส่วนตัวที่สามนะครับก็ตัวสีส้มนี้นะครับน้องเป็นตัวผู้นะครับ น้องชื่อว่ากุ้งนะครับ แล้วมันมีตัวที่สี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือน้องขาวแต่ว่าอยู่บ้านคนละหลังกัน นะครับ ผมพาน้องไปอยู่ที่ห้องน้องมันที่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆเขาอยู่กันดีนะครับแต่พอโตมาเขาทะเลาะกันนะครับ เลยอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้นะครับ ก็ที่ได้นอนกับผมอยู่ทุกวันนะครับก็มีอยู่สามตัวนะครับ แต่น้องขาวผมก็ไปดูอยู่นะครับแต่ก็ วันหนึ่งสักครั้งสองครั้งได้นะครับแต่ผมมีเวลาไปดูให้ทุกวันนะครับ เพราะว่าสงสารน้องนะครับบางทีน้องของห้องก็ไม่อยู่นะครับ น้องก็อยู่คนเดียว นะครับ ออกไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับหมามันเยอะก็นะครับก็ไอเจ้ากุ้งนี้นะครับก็ มาอยู่กับผมได้ สามปีได้นะครับประมาณสามปี คือน้องไม่รู้มาจากไหนนะครับ น้องน้องน้องมาอยู่กับผมเองนะครับ คือผมก็สงสารให้ข้าวให้อะไรน้องกินก็น้องก็เลยตัดสินใจอยู่กับผมนะครับ น้องก็น่ารักทุกตัวนะครับไม่มีตัวไหนไม่น่ารักสำหรับผมนะครับ คือทุกตัวทุกชีวิต มีค่าเท่ากันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับ ก็นะครับส่วนตัวที่สี่ผมจะพาไปดูเจ้าขาวนะครับ ว่าเจ้าขาวทำอะไรอยู่ นะครับไปกันเลยครับ ตาม ขาวเจ้าขาวตัวนี้นะครับ ก็น้องก็ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ ก็เอาข้าวมาให้น้องทีเดียวเลยนะครับ น้องก็น่าจะหิวแล้ว ครับผม ก็ไอ้เจ้าขาวนี้นะครับ คือเป็นแมวที่ว่าผมเลี้ยงมาตั้งแต่ เล็กๆนะครับ ก็คือเป็นลูกตัวที่ผมบอกว่ามันอ้วนนะครับ ก็คือเป็นลูกตัวนั้นนะครับ ผมเมื่อก่อนก็น้องก็ได้อยู่ห้องเดียวกับผม นะครับ แต่พอโตมา ไอตัวสีส้มมันมันมันไม่ค่อยชอบน้องนะครับ มันรังแกน้อง ผมก็เลยเอาน้องมา ไว้ข้างล่าง มาให้อยู่กับน้องมันนะครับ ก็เสร็จจากงานเสร็จจากลาดตระเวนทุกทุกครั้งนะครับ ผมก็จะมาหาน้องนะครับ คือจะเอาข้าวมาให้น้องทุกวัน นะครับ ก็ทุกชีวิตทุกลมหายใจนะครับ มีค่าเสมอ นะครับ ผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ